เล่นอะไรกันคะ เล่นอะไรกันขายอะไร
หัวหยอง
ให้ให้ให้พ่อ
ขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอา เอาไป
ขายอะไรคะ
ให้คุณ
ไม่ไม่ลงโน้นเด้อ
ให้ คุณแม่
ให้คุณแม่เหรอมาพ่อให้มา
ไม่ใช่ ของพ่อไม่ได้เอาเลย
ค่ะขอบคุณค่ะไว้นี่ก่อนเนาะ ไปไปทำมาใหม่ให้แม่
เขาทำค่ะ
เบิดมือ ไม่เอาเข้าไป ไปทำเร็วๆเอาไว้นั่นแหละ
ทำถึง ไม่ ไม่เอา ไม่ ไม่
ของแม่บอก
แม่นี่ของนี่ นี่ของพ่อ มันเป็นกอง
ใช่ป่ะ
เอาอย่าง อย่างว่าเบิ่งกล่องเลย เออตักตักใส่รถอะลูกตักใส่รถขนไป เว้ยเยอะ เยอะ เบียร์
มักเดียมักดูด
อืม
ตักน้ำรถเลย
เขาอยากกินของ นี่ของแม่ ใช่ไหม
สวยไปแก่ ถ้าไม่มี นะ ลนอีกแล้วนะ
อืม อ้างหมด
เอาเอาไว้ที่ที่กับ เอาแบบไว้
อันนี้ของใคร
นี่ของแม่
เอาไอ้เอาอันสองมีทับมันน่ะบ่ไอ้มันอยากไกลเคียว
คุณพ่อว่ากินเลย กินดิบวะ คุณพ่อว่ากินเลย
ค่ะ
คุณพ่อกิน
อืม อืม อืม
อืมกินดีๆจ้ะ
นั่นน้ำจิ้มเนาะ
กินไม่ได้นะ
ยิบน้ำจิ้มมานั่ง
ใส่
อ้ำ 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 อ้ำ
เฮ้ย เขาไม่ให้
โอ้ยมันเซิร์ชกับมาผัวผัวผัว
มันไม่สวยนะ
โอ้ยไปเล่นข้างล่างเลยลูกมันเปื้อนหนูไปเล่นกับทรายหน่อยเอาลินกินน้ำไหมลูก
ผมก็อยากเล่นไงแต่หนูกลัวเลอะ
โอ้ยรออ๋อ ทำไมไปเล่นอยู่ทรายเหรอลูก
ไม่ มันร้อนเกินไปอ่ะ
อ้ำผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวของก็บ่เห็น
ไม่เจอของพ่อไม่ได้เลย ของแม่ไม่ได้เลย อ้าว
เสียบอยู่ได้ไอ้โลเท่าไหร่
โลยี่ห้า
โอ้โหถูก
มันก็เขียนสี่โลร้อย มันต้องเขียนหาโลร้อยหรอ สี่โลร้อยกับสามโลยี่ห้า
โลยี่สิบห้า ก็โลยี่สิบห้า
กับสี่โลร้อย
ก็สี่โลร้อยก็โลยี่สิบห้า
ปกติกันนะครับคือเป็นร้อยมันต้องเพิ่ม มันต้องอะไรให้
ก็สี่โล
มันต้องเพิ่มให้
เพิ่มให้จังได
หาโลร้อย
เอา ก็โลละยี่สิบห้า
ก็หูอยู่ว่าสี่โลร้อยแต่การตลาดเขามันบ่แม่นแน่นี่ล่ะ ก็คือโลละสามสิบห้า สี่โลสามโลร้อย
อืม
มันก็ยังได้กำไรอยู่คนซื้อ มันก็เป็นร้อยห้าบาทแมันบ่มันก็ปัดเศษให้ลูกค้าได้ซื้อร้อยหนึ่งเข้าใจบ่นี่
อืม อืม
กินไม่ได้นะ
เออโลละยี่สิบเจ็ดสี่โลร้อยจังซี่
นี่เราเพลงพ่อ
ลูกค้าก็ทั้งไล่ ห้าหกบาทนะ
กินของพ่อไม่ได้นะ นี่ของพ่อมาเพลงของพ่อ นี่ของพ่อนะ
ค่ะ
นี่ ดูพ่อพ่อ ดู
อืม
นี่คนพ่อ นี่คน พ่อเลย นี่ เรียกว่า
อืม เฮีย เอา เลือกปิด <laughs> หามัน